มาความบันเทิงและวัฒนธรรมของเรา
ครับวันนี้ครับจะพาพี่น้องชาวไทยทุกคนเชื่อมความสัมพันธ์ไทยจีนกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คนดูของเราชาวคุณพระช่วยเนี่ยชอบมากพี่
อืม
เรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนเพราะบางทีมันมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ใกล้ตัวใกล้ตัว
อืมนะฮะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจแล้วครับ
เออพี่อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ากินเจกินทำไม
อืม
เป็นเทศกาลไม่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหม
หอยนางรมเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่ากินได้พี่
เหรอเอ้าก็มันเป็นเนื้อสัตว์ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิแต่ว่ากินได้ตามความเชื่อครับ
อ๋อเหรอ
มันอาจจะมีที่มาที่ไป
เรามาถามเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเคยกินเจไหม
อ่า
เออ
ดีครับงั้นไปพบกับน้องคนนี้ดีกว่าครับ
ครับ
ต้อนรับเลยครับลีฐานัทครับ
น้องลีสวัสดีครับ
ลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลีนี่เลย
เชิญเลยครับ
ครับผม
น้องลีบอกเป็นเป็นคนจีนใช่ไหม
ครับ คือพ่อเป็นคนจีนฮะ
แซ่อะไร
ถ้าพ่อนี่แซ่โลครับ
ลีกินเจไหม
คือผมอะไม่
เจคือเคยกินลีไหม
<laughs> อาเจตอบครับ
เออ
ไม่ผมไม่ได้กินแต่ว่าพ่อผมมากินเจมาเกือบสิบปี
โอ้
เกือบสิบปี
หมายถึงว่ากินทุกเทศกาลเจหรือว่ากินมาตลอด
กินตลอด
กินตลอดชีวิตเลย
ใช่ใช่
อ๋อพี่คิดว่าก็กินเทศกาลกินทีนี่กินยาวเลย
ว้าว
กินยาวเลยกินยาวเลย
ทำไมท่านถึงตั้งใจปณิธานอย่างเงี้ยฮะ
คือผมรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนเขารวมตัวกันก็พูดกันเรื่องกินเจว่าแบบไอ้การไม่กินเนื้อสัตว์มันดีนะสุขภาพอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็มองในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของความเชื่อของเขาด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าความเชื่อของเขาคืออะไรแต่ปัจจุบันเขาไม่ได้กินแล้วนะฮะ
อืม อืม อ้าว
อ๋อ
ใช่ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันมีเรื่องของหน่อไม้ทะเล
หน่อไม้ทะเลที่เวลาคนกินเขาก็จะบอกว่าเหมือนเป็นเป่าฮื้อไหม
เออเออ อ่าใช่ใช่
เป็นเป่าฮื้อแต่ว่าไม่ใช่เป่าฮื้อ
ใช่ใช่ มันคือมันคือหอย
เออ
อ๋อเป็นหอยชนิดหนึ่งอ้าวแต่เราเรียกว่าหน่อไม้นะ
ใช่
มันดูเหมือนเป็นผัก
คือชื่อมันหลอกเราแต่ในความเป็นจริงมันเป็นหอยเขาก็
แต่จริงๆมันคือสัตว์
เออ
กินบ่อยแล้วสุดท้ายเขามาเจอข้อมูลว่ามันคือหอยเขารู้สึกเหมือนเจแตก
มันคือแตกไปแล้วตั้งแต่ที่ไม่เจตนา
ใช่ใช่เขาก็เลยหยุดเขาเลยหยุดกิน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ้าวทั้งหมดทั้งปวงจักรวาลของเรื่องการกินเจต้องถามอาจารย์ท่านนี้
เออ
ครับผม
อืม
ต้อนรับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชครับ นี่ฮาว
นี่ฮะอาจารย์สวัสดี
นี่ฮา
ครับอาจารย์
ครับ
วนี่ฮาว
สวัสดีคร
เชิญครับ
นี่ฮาวคัรับ
บอาจารย์ครับ
เชิญครับ
ถ้าถ้าคุยเรื่องประเทศจีนเนี่ยต้องเขาเลยแหละ
อาจารย์เท่านั้นอืมจริงอาจารย์ครับเมื่อกี้เราถกกันอยู่เรื่องของการกินเจที่มาที่ไปมันเริ่มต้นมาจากอะไรครับอาจารย์
เออ
คนจีนเริ่มกินเจเพราะศาสนาพุทธเข้าไปในเมืองจีนจึงเกิดเจบริสุทธิ์ขึ้นมาเพราะพุทธพุทธ
ครับ
อ๋อ
ไปไหนพุทธก็เอาศีลห้าไปใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
เออนั่นแหละอันนี้พุทธในโลกเราเนี่ยมีอยู่สามกิ่งหรือว่าสามนิกาย
ครับ
บ้านเราคือเถรวาท
เถรวาท
ของจีนคือมหายาน
มหายาน
ขององค์ไดลายลามะคือวัชรยาน
วัชรยาน
มีของมหายานจีนเท่านั้นที่ฉันเจ
แล้วกินเจเพื่ออะไรอาจารย์
ศีลข้อหนึ่งรู้
ห้ามฆ่าสัตว์
ห้ามฆ่าสัตว์
รู้จักศีลห้าไหมรู้จักใช่ไหม
รู้จักครับ
ครับ
อ่าข้อที่หนึ่ง
แต่ถือไม่ครบนะฮะรู้จักแต่ถือไม่ครบ
อีกเรื่องหนึ่งนะถือไม่ถึงอีกเรื่องใช่ไหม
อืม
การฆ่าสัตว์กันเบียดเบียนไง
ครับ
เออ
คนเราเบียดเบียนก็คือว่าเราขาดเมตตาละ
อ๋
อ่า
และคำว่ามนุษย์แปลอะไรมนุษย์แปลว่าใจสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถือศีลถือเพื่อที่ว่าฝึกตนให้เราเป็นคนใจสูง
อ ครับ อ๋อ
อ่า
อืม
อาจารย์ผมสงสัย
จ้ะ
ทำไมเป็นกินเจครับทำไมไม่ไปกินคำอื่นทำไมเป็นคำว่าเจ
เอ่อคำว่าเจบังเอิญเป็นภาษาแต้จิ๋ว
ครับ
เอ่อก็คือเจถ้ากวางตุ้งก็คือใจ
อ๋อ
ถ้าภาษาจีนกลางก็คือใจ ชื่อใจ
ใกล้ๆกัน
เอ่อใจเจใจเอออย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อมันเป็นคำมันเรื่องของ
ใกล้กันหมด
เป็น
เสียง
เลย
เป็นคำของจีนเลยว่า
อาจารย์ แล้วแปลว่า
คำคำนี้ก็คือว่ามังสวิรัติ
อ๋
อ๋
มังสะแปลว่าเนื้อสัตว์
อ
อ
วิรัติคือว่าไม่เนื้อสัตว์
คนไทยจะกินเจกันเดือนเก้า ตรงกับจีนไหม
ไม่ตรง
เดือนเก้าเดือนสิบ
เออ
ไม่ตรงเลยฮะ
อ๋อไม่
เก้า
ช่วงเวลาไม่ตรงเหรอครับ
ไม่ตรงเจเดือนเก้าของไทยแล้วเนี่ย
ครับ
อ่า
คนไทยเมคขึ้นมาเอง
อ้าว
เขาเขาไม่มี <laughs> เขาไม่มีเทศกาลนี้
เขากินเป็นประจำของเขา
หลวงจีนกินเป็นประจำของเขา
ตลอดชีวิตของเขา
ส่วนคฤหัสถ์นะ
ครับ
ก็ก็แล้วแต่
อีกเรื่องที่อยากถามอาจารย์ครับหอยนางรมสรุปแล้วคนที่กินเจเนี่ยกินหอยนางรมได้ไหมครับ
มันเป็นเรื่องเล่าเฉยๆเล่าให้สนุกสนาน
อ้าวเหรอฮะ
เอาเหรอ
อืม
และฉันเกิดมาเจ็ดสิบห้าปีจนกระทั่งหัวงอกตรงเนี้ยไม่มีใครบอกว่ากินเจแล้วไปกินหอยนางรมฉันก็ยังไม่เคยเห็น
แปลว่าเขาไม่กินกันเหรอ
อืม
ไม่กิน
แสดงว่าอันนี้คือ
ของจริงไม่มี
fake news
มันไม่ถึงกับเป็นเฟกมันเรื่องที่เล่ากันสนุกสนุกอ่ะ
อ่
อ่า
เออบอกว่ามีครั้งหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะเออพระเนี่ยสมมุติสมมุติ
า ครับ
อ่ะครับ
พ่อถังเนาะเออท่านอยู่บนทะเลแล้วท่านไม่มาเรียฉันละก็เอาเอาเอาคาถาของท่านเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำอธิษฐานจิตว่าอะไรก็ตามมาเกาะก็หอยได้ฉันอันนั้น
ครับ ครับ อ๋อ
อ๋อเจ้าหอยก็เลยว่ายมาแบบถวายตัวเออแล้วก็ท่านก็ฉัน
อ๋อ
แค่นี้เล่าแค่นี้แต่ก็ไม่มีใครปฏิบัตินะ
ครับ
อืม
อืมเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่า
ไม่มีใครปฏิบัติเออเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าว่า
นี่อ่ะเนี่ย
อืม
พ่อเขาเนี่ยไปกินไอ้เนี่ย
ผมอยากอันนี้อันนี้ผมอยากรู้จริงๆฮะ
หน่อไม้ทะเล
หน่อไม้ทะเลใช่ไหม
หน่อไม้ทะเล
เออ
มุมอาจารย์ว่ายังไงครับ
จริงๆอ่ะเออหน่อก็คือสัตว์แหละไอ้นั่นคือสัตว์เนาะ
คือสัตว์จริงๆ
ครับ
อันนี้ที่ป้าป๊าเนี่ยหลงไม่กินไม่รู้คนจีนพูดบอกว่าผู้จื้อผู้จุยปุกใจปุกจวยคนที่ไม่รู้
อืม
กินเข้าไปไม่ผิด
ไม่มีเจตนา
โอ
เออแต่จริงถ้าตอนนั้นป้าป๊าเจอนะฉันก็จะไม่ต้องหยุดกินเจกินต่อเพราะไม่รู้
้
อ่
เมื่อ
อย่างนี้
า
ไม่รู้ก็ไม่ผิด
อาจารย์ได้กินประจำเปล่าหรือว่าเฉพาะเทศกาลบ้านเรา
เมื่อ เมื่อก่อนกินมันป้าป้าหนูเลยนะ
ครับ
กินสี่ปีเต็มๆ
โห
โอ้เหรอ
เออกินสี่ปีเลยแล้วพอตอนหลังเนี่ยไม่ไหวละ
โห ครับ
เออไม่ไหวเออนั่งก็เวียนหัว
อืม โอ
เดินก็เวียนหัว
้ โอ้
ขับรถยังเซเลยนะเออ
ครับ
เออก็เลยอีเมลถึงเจ้าแม่เลย
อ๋อ
อีเมลเหรออาจารย์
เอออีเมล
อีเมลยังไงอะ
เจ้าแม่หนูไม่ไหวแล้วนะหนูหนูขอออกแล้วนะ
อ๋อ
อ่
อ่าอธิษฐาน
แล้วเจ้าแม่ก็
า
ไป
yes you can
โอ้มีมี reply
Yes you can.
เอ
ตอบกลับมาด้วย
อตอบกลับแล้วก็เลยกินมื้อแรกเลยพอกินมื้อแรกเนี่ยหม่าม้านั่งคุมเลยนะเขาบอกคนที่กินเจนานๆเนี่ยมื้อแรกที่จะแหกออกมาแหกเจออกมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เออจะอ้วก
อุ๊ย มันจะมีกลิ่น
เออ
อย่างเงี้ยอาจารย์
เออ
โอ
พอเฝ้าเสร็จมื้อนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้
อืม
ปั๊บเออก็โอเคท่านก็ say yes แล้วไง
ครับ
ลีอะลีเคยกินเจแบบไหนมั้งอะเพราะทุกวันนี้เจมันมันมีรูปแบบใหม่อะทำเป็น
ครับผม เป็นโปรตีนเกษตรเอามาทำเป็นเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ารสชาติคล้ายๆเนื้อหมูอะไรนะ
อา
อันนี้ผมก็เคยทานนะเคยทาน
อาจารย์อย่างนี้ถือว่ากินเจไหม
เอ่ออยากจะตอบว่าอย่างนี้มันเป็นกุศโลบาย
อื
อืมเป็นกุศโลบายอย่างรุ่นเนี้ยไม่ห่วงละ
ม
ก็ห่วงแต่ตาลีห่วงแต่อามอย่างเงี้ยถ้าสมมติอาจารย์รุ่นเนี่ยจะเชิญสองรุ่นนี้มา
ถ้ารุ่นนี้รุ่นนี้ไม่ห่วงรุ่นนี้ก็หมดห่วงแล้ว
ใจเย็นนะครับ
รุ่นนี้ป้อนให้กินก็กินได้อะไรประมาณนั้นนะเออแต่รุ่นอย่างพวกนี้สิอยู่ดีๆจะชวนก็มากินเจใช่ไหม
เออ อืม
แล้วก็ยุคนี้กับยุคโบราณนี่มันต่างกันเยอะ
อืม
ยุคนี้แสงสีเสียงมันแรง
อืม
อืม
นึกออกไหม
ใช่
มันมันมันแรงดึงดูดที่จะไปทางโลกเยอะ
โซเชียล
แล้ว
อืม
มีเดียอะไร
แล้วเราจะดึงมาทางธรรมเนี่ยเออแรงมันไม่พอไงเออพอไม่พอเสร็จปั๊บอาจารย์ก็อนุโลม
อืมไม่พอ
อ๋อ
อ่า ก็ทำเป็นอะไรนะข้าวหมูแดง
อ๋อ
อ่า
อ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่าง
หมูแดงเจ
เออเออเออครับ
เงี้ยเออโอเคไม่เป็นไรแต่นั่นมันเจหมดเนี่ยอย่างนั้นก็หลอกลีมากินเจได้แหละ
โอเค
อา
เดี๋ยววันนี้ วันนี้อาจารย์มาทางธรรมเลย
เออมาทางธรรม
ผมจะพาไปสี่คนเราเนี่ยไปกินเจแบบโบราณ
โอ้
แบบโบราณเลย
สาธุสาธุ
เอ
เอาให้ถูก
สาธุครับ
อ
ต้องเลยครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ
อ่ะเอาเจมาเลยครับ อ่ะอาจารย์อันนี้คือ เจแบบโบราณ
เจแบบโบราณแบบอัตคัดด้วย
อัตคัดเหรออาจารย์
อย่าลืมนะว่าคนจีนอพยพมาเมืองไทยอ่ะเพราะเขาหนีความจนมานะ
เออ
เออใช่
อืม
โอ้
ๆ
อืม
แล้วพอมาถึงเนี่ยเขาก็ไม่นั่งกินอื้อหือแบบอู้ฟู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะแต่อันเนี้ยไม่อู้ฟู่เลยนะ
ครับ
อันนี้เป็นเจแบบ
อ๋อ ทั่ว ๆ ไป
เจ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 ติดดินมากอันนี้คือเจ
รู้ รู้รู้รู้งี้อ้วมาเมืองไทยแล้วอ้วอยู่ด้วยเหมือนกัน
<laughs> อุ๊ย แต่อาจารย์
อ๋อ
แต่ถึงแม้จะบอกว่าติดดินน่ะแต่มันก็ยังน่าทานนะอาจารย์
เออ
อ่า
ผมมานั่งนี่ผมหิวเลยนะ
อาจารย์มีอะไรบ้าง
เต้าหู้ยี้เนี่ยนะแล้วผักดองเนี่ยเออเนี่ย
ผักดอง
เป็นประจำเลย
ผมนี่แหละ ผมก็กินอยู่ด้วย <laughs> ตั้งแต่เด็กอาจารย์
เออใช่ไหมเรากินได้เด็กเลยใช่ไหม เอออาม่าอาม่าก็ป้อนเราอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ แบบนี้เลยครับ
อาจารย์
อืม
นี่เขาจีนเรียกว่าอะไรน้ำถั่วนะ
ถั่วจริงๆอาม่าเนี่ยจะสอนให้เราว่าต้องใช้ตะเกียบเนี่ยคีบเนี่ยคีบถั่วลิสงขึ้นมาให้ได้
เป็นการฝึกสมาธิเหรอฮะ
เป็นการฝึกด้วยนะครับ
อาจารย์ไม่ง่ายนะเนี่ย
หนีบแรงไปมันก็จะดิดตุ้งไปถ้ามันหนีบเบาไปมันก็ไม่ขึ้นเออจะต้องหนีบให้พอดี
โอ้
เราตัดปัญหาไหมอาจารย์เอามือหยิบได้ไหม
พอดี
เออ
ท่านมือหยิบก็โดนอาม่าตีสิเอออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เออ อาม่าว่าไม่ได้ น้องลีลองดูไหม ที่ให้ลีลองคือผมไม่ได้ครับ
นี่เออ
อุ๊ย เก่งอะ
อันนี้ก็แซนโลเมื่อกี้ได้ยินว่าแซนโล
ใช่ครับ
เออแซนโลนี่มันคนแต้จิ๋วเลย
แต้จิ๋วฮะ
เอาละ
เออแต้จิ๋วนั่งเฮ้ย
พี่เจ
เห็นไหมเห็นไหมดีดแรงไปดีดแรงหนีบ
โอ้โฮ
แตกครึ่งเลยนะฮะเมื่อกี้
หนีบแรงไป
หักครึ่งเลย
อาม่าเอามือ
เอาช้อนเอาช้อนตักเลย
เออ
อ่าแต่ในปัจจุบันเขาใช้ช้อนกันแล้วใช่ไหมฮะ
เออใช้ช้อนได้ใช้ช้อนอ้า
อืม
ใช้ช้อน
อามได้แล้วอามได้เอออามได้
เออ
ไม่ได้กินแน่
จานแล้วนี่ผมเอาใส่ปากได้ยังฮะ
ได้เลยเออเข้าไปเลยจ้ะลูก
ได้เลยนะฮะ
อาจารย์แล้วกินข้าวกับถั่วเหรอ
ได้เลยอันนี้แหละก็จะเป็นเออเป็นอาหารมื้อเช้า
อืมได้แล้ว
อ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ย
อร่อย
มีอันนึงแปลกปลอมเข้ามาเห็นแล้วเมื่อกี
แปลกปลอ้มคืออะไรอาจารย์
อันนี้เล
เอ้า
ยเต้าหู้เนี่ยเจ
ครับถั่วงอก
ถั่วงอกเนี่ยเจ
อ่า
สีเขียวๆก็ผัก
แต่สงสัยจังเดี๋ยวต้องดมก่อนว่าคืออะไร
มันก็คือผักไง
เฮ้ย กู้ชัย
อะไรนะอาจารย์
กู้ชัยไม่ได
กุ้ย้ช่ายเหรอฮะ
กุ้ยช่ายไม่ได้
อะแม้แต่ผักก็ไม่ได้จะมีผักอยู่สี่ชนิดสำหรับแต้จิ๋วนะ
ครับ
ก็คือกุ้ยช่ายผักชีต้นหอมแล้วก็กระเทียม
อืม อ๋อ
สี่อย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไร
เออทำไมอาจารย์ก็เป็นผักอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินแล้วอะ
ไม่มีชีวิตอ่ะ
บอกว่าคือเมียนะ
มีกลิ่นฉุน
ไม่กินฉุนใช่ไหม
ครับ
ยังยังยังอันนี้คือผักอะไรนะเขาบอกผักขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
เออใช่ขึ้นช่ายเลยขึ้นช่ายฉุนไหม
ฉุนอาจารย์
ฉุนขอบอกนะขึ้นช่ายฉุนกว่าอีพวกนี้หมดเลย
ก็ไม่ได้สิอาจารย์
แต่ทำไมขึ้นช่ายถึงได้และพวกนี้ไม่ได้
เอ้า
อ้าว
เอ
เออทำไมอ่ะ
อเห็นไหมเข้าใจผิดละ
เออ
มันกินได้หรือไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่กลิ่น
อ้าว
มันขึ้นอยู่กับที่สรรพคุณของเขา
อ๋อ
ฟังดีๆนะกุ้ยช่ายผักชีต้นหอมหอมหอมใหญ่สารพัดหอม
ครับ
แล้วก็กระเทียมสารพัดกระเทียม
อ่า อ่า
ครับ
สี่อย่างเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันไปเพิ่มพลังเซ็ก
อ๋
พลังเซ็ก
เพิ่มเมถุน
อ
อะไรอะไรมั่งอาจารย์
ซึ่งคนจีนถืออ่ะ
อะไรมั่ง
อันนี้คือจะไม่กินเหรอฮะ
จะได้กินใช่ไหม
ไป
กิน
ไปเลยนี่เฉดออกจากวงเจเลยต้องเฉดออกจากวงเจเลยเพราะว่าเพราะว่าพวกนี้ฉันเข้าไปแล้วเนี่ยจีบอลก็
เดี๋ยว
พี่เท่งครับ
เอาอย่าพึ่งห้ามห้ามห้ามเพราะมือนี่มือเจ
อ๋อมือเจ
นี่อีหนูมายกไปเลย
โอ้โห
เอาไปเดี๋ยวนี้
โอ้ ไม่ผ่าน คิว ซี
ไม่ผ่านคิวถูก
เออ
บางเลยอาจารย์แล้วก็สตออ่ะ
สตอนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าสตอนี่เมืองจีนไม่มี
อ๋อ มันมีเหมือนกัน
อืม
พอไม่มีพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเลยไม่ได้มีการ observe
ครับ
อืม
อาจารย์มันก็กลับไปเรื่องหอยนางรมนะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็วิจัยว่าการกินหอยนางรมเนี่ยมันก็ไปเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย
อ่ะ เออยิ่งดีใหญ่เลย
โอ้มันก็คือข้อนี้ก็คือไม่ได้นะ
เออยิ่งดีใหญ่เลย ถูกไม่ได้เลยถ้าใครกินหอยนางรมคืนนั้นโอ้ยตื่นเช้ามาเป็นแม่นางตองริ้ว
ก็แสดงว่าสองจานเนี้ย
อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ยังยังยังอ่ะทำไมขึ้นช่ายถึงได้
อันนี้ได้ ทั้งที่มีกลิ่นฉุน
อ่า
ทั้งนี้มากินฉุนฉุนโคตร
อ่า
คนจีนเนี่ยมักจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ใส่ในข้าวต้มปลา
ใช่ใช่
อืม
เห็นไหมฉุนจนต้องไปใส่ดับคาวปลาเออแล้วก็ต้องไปดับสาบเป็ด
ดับคาว ครับ อืม
เป็ดสาบไก่จะคาว
อ๋อครับ
นึกออกไหม
ครับ
เออเวลากินไก่จะกินคาวถ้าเป็ดก็จะสาบปลาก็จะคาวมีขึ้นช่ายนี่แหละสามารถลงไปดับสาบ
ใช่ ครับ อืม
แล้วทำไมมากิน
ดับคาวได้
ทำไมมากินเจได้
เป็นพืชที่ฟ้าดินสร้างมา
อืม
ลดความดัน
อ๋อสรรพคุณอาจารย์
คือลดความดันนะฮะ
เขาลดความดันเลยนะ
ลดความดันแปลว่าอยู่ขั้วตรงข้ามกับเรื่องของเมถุน
ถูกอะไรที่มันลดความดันแล้วมันก็ไม่ดีดแล้วสินึกออกไหมก็เลยต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมท่านที่เป็นอะไรความดันสูงนะ
อืม
ครับ
ได้ไปเมืองนอกเมืองนาแล้วเกิดลืมเอายาไป
ครับ
อืม
อืม
แล้วเกิดมันดันขึ้นมารีบหาขึ้นใช้แล้วเคี้ยวเข้าไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ไปไปฝรั่งก็เอาซาลารี่เลยซาลารี่ที่เป็นเป็น
ซาลารี
อ๋อซารี
่เหมือนกัน
เป็นไปที่ก้านๆที่เคี้ยวกรอบๆอ่ะ
มีกลิ่นหน่อย
ครับ
เอากินเข้าไปเลยนั่นแหละนั่นแหละลดความดันเลยนะครับและยังยังยังและอันนี้เนี่ยนะฮะขึ้นช่ายเนี่ยเป็นผักที่ฆ่าสเปิร์ม
อ๋อ โอ้
ถ้าสเปิร์ม
อ่าเพราะฉะนั้นหนูแต่งงานยังลูก
ยังฮะ
เออดีถ้าเผื่อแต่งแล้วอยากจะมีลูกนะห้ามกินเขา
ห้ามกิน
เพราะกินแล้วมันจะลดไง
อ๋อ
เออ
อืม
อ๋อ
แต่รุ่นนี้กินมาเหอะไม่เป็นไร จะได้ลด ลดตัณหา รุ่นนี้กินเข้าไปเถอะนะพี่เท่ง
ไม่มีแล้วพี่เท่งอ่ะถอดเขี้ยวถอดเล็บนะ
เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์อันนี้คือผักขึ้นช่าย
ครับ ขึ้นชัย
และอันนี้คือ
กู้ชัย
อ่ะอาจารย์
ครับ
มาอาจารย์นี่เลย
เต้าหู้ยี
เต้าหู้ยี้
เออ
เต้าหู้ยีก็คือทำจากถั่ว
อ่า
สีแดง
ก็คือเจอยู่แล้ว
โปรตีนกัน ครับ
แล้วก็เอาไปหมักไปดอง
อ่
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้
า อันนี้ได้
อันนี้ได้เลย
ยี้คำนี้มาจาก
เต้าหู้ยีภาษาแต้จิ๋วเรียกที่เป็นสีแดงเรียกเต้าหู้ยีถ้าเป็นสีขาวๆแล้ว
อืม อ่า
ครับ
กงหู อันที่ไม่มีสีละกงหูพอมีสีปั๊บเต้าหู้ยีก็เอาเราไปใส่สุกี้ยากี้ไง
อืม อ่าใช่
อ่า
อ่าเอาไปใส่น้ำจิ้มสุกี้ยากี้คืออันนี้แหละเออ
น้ำจิ้ม อืม
อันเดียวแบบน้ำจิ้มเย็นตาโฟป่ะครับเหมือนป่ะ
ไม่เท่าไหร่
เหมือนบางสูตรเขาก็ใส่เต้าหู้ยี้มันแล้วแล้วแต่สูตร
คือ
ไม่ค่อยมี
เพราะผมเห็นสีไง
เขาเขาต้องมีสีอีกแบบหนึ่งซึ่งจะไม่มีกลิ่นถ้าใส่ไปเยอะไปเนี่ยเย็นตาโฟมันจะมีกลิ่นนี้มันฉุนไปมันฉุนไปมันฉุนไป
มันจะมีกลิ่นแรง อืม พูดถึงเรื่องสีครับเมื่อกี้คุยกับน้องลีน้องลีสงสัยธงนะ
ครับ ใช่ใช่ผมอยากรู้ว่าทำไมธงกินเจถึงเป็นสีเหลืองอะฮะสีเหลืองนี่คือเป็นสีที่เราคนไทยเป็นคนคิดเองหรือเปล่าฮะ
อ่า
อ๋อ
สีอันนี้เนี่ยเป็นสีของแผ่นดินของจีน
อ๋อเหรอครับ
ทำไมเป็นสีเหลืองของเราต้องดินดำน้ำชุ่ม
ดินดำใช่ฮะ
ดินดำน้ำชุ่มใช่ไหม
ครับ
เนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยมีแม่น้ำสายหนึ่งที่มีสีแม่น้ำอะไรแม่น้ำอะไร
ฮวงเหอ
หวงเหอแม่น้ำสีอะไรแม่น้ำเหลืองถูกเหตุที่ก็เหลืองเพราะว่าเขาชะเอาดินลงไปในนั้นก็เลยเหลือง และใครที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน
อ๋อ ฮ่องเต้
ฮ่องเต้ฮ่องเต้เท่านั้นที่ใส่สีเหลือง
โอ้ชุดท่านนะฮะ
อย่างพี่เท่งเนี่ยนะพวกเราที่เป็นไพร่เนี่ยนะ
ครับ
ขืนใส่ก็แบบหัวขาด
เออ
อืม
ไม่ได้เลย
ขาดเลยอ่ะ
เนี่ย
เออถ้า
ก็มาขาดหัวนี่นะ
นั่งใกล้นั่งใกล้พี่นั่งใกล้
เรื่อง เรื่องเขาไพ่นะแต่หัวขาด
คราวนี้นอกจากฮ่องเต้สีเหลืองได้แล้วมีองค์หนึ่งที่สีเหลืองได้
ครับ วิ
พระพุทธเจ้า
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นสีเหลืองคือสำหรับฮ่องเต้สำหรับพระพุทธ
ครับ ครับ
เมื่อการกินเจเป็นเรื่องของพระพุทธก็เป็นสีเหลืองเลย
อ๋อมันเหมือนกับลิงก์ไปถึงศาสนาลิงก์ไปถึงของสูง
ถูก สินขั้นหนึ่ง
อาจารย์ผมถามเลยเพราะเห็นข้าวต้มเลย
ครับ ครับ
ข้าวต้มกุ้ย
ครับ
มันคืออะไร
เออกุ้ย
คือเวลาคนจีนเวลากินข้าวเนี่ยเขาต้องคุยไงอาการคุย
ครับ อันพอพานนะอาจารย์กุ้ยข้าวกิน
เออพอพุยพุยพุยก็ไปก็อ่ะกุยกุยกุยเข้าไปเขาต้มเอ
อ๋อแผงเสียงมา
อแผงเสียงแค่นั้นเองแหละเออ
อ๋อ อาจารย์เรากินเจกินอาหารกันมาแล้วบางคนก็จะคล่องคอต้องน้ำชาซะหน่อย
เออเจ๊แต่
ที่รินชาเนี่ยอาจารย์เพราะอยากรู้ครับ
อืม
ฝรั่งเวลาเขาจะเฉลิมฉลองเขาก็ อ่ะน้องลีครับ
ครับผม
ถ้าเป็นฝรั่งนะอ้าว cheers อย่าง
เชียร์
อืม
นี้ฮะ
แล้วก็กระดก
คนจีนมองอย่างนี้เป็นยังไงอาจารย์ชนแก้วชาได้ไหมฮะ
อะไรนะ ไม่ชน
ชนไม่ได้อาจารย์
เพราะอะไรฮะ
ไม่ชน
ไม่ชนอะไรเลย
ไม่ชนอะไรเลย
ทำไมอาจารย์
ถ้าโบราณกาลจริงๆก็เอาขึ้นมาแล้วก็คารวะกันคารวะกันแล้วก็อืมแล้วก็เข้าไป ก็ต่างคนต่างกินของเขา
อ๋อ เรื่องชนนี่ของฝรั่ง
ของฝรั่ง
แล้วคนจีนต้องซดให้มีเสียงด้วยไหมฮะ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
เออแล้วแต่แต่ที่ญี่ปุ่นต้องดังๆญี่ปุ่นต้องดัง
อ๋อเออเนาะ
ใช่
อาจารย์คนจีนก็ถือไหม
อะไรครับ
เฮ้ยคนอย่างลือเนี่ย
อุ้ย
เอาที่กับชี้หน้าอย่างเงี้ยถือไหม
อ่า
เอาตะเกียบชี้หน้า
เออ
ถ้าสนิทกันเนี่ยนะก็โอเคไม่เป็นไร
เหรอ
ครับ
ถ้าสนิทกันเนี่ยนะเออไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อมารยาทบนโต๊ะอาหารแล้วก็ไม่ควร
อ่าสนิทไม่เป็นไร
เออ ถ้าสนิทกันก็โอเค อย่างพี่เท่งกับพี่พี่อาร์มเนี่ยอุ้ยเข้าซีกันคู่นี้
แล้ว อาจารย์แล้วคนได้ที่จะทานอาหารเจบนโต๊ะเนี่ยฮะต้องเป็นผู้ใหญ่เสมอไปไหมฮะหรือว่ามาถึงอ่ะมันพร้อมๆกันแล้วเด็กก่อนก็ได้
ควรจะ
ควรจะเป็นผู้ใหญ่
ควรจะเป็นควรจะเป็นเจ้าภาพของงานนั้นๆ
ครับ
เออ
มันจะมีวิธีอันหนึ่งอาจารย์
อืม
เราอยากกินอันนี้ใช่ไหมครับแต่ผู้ใหญ่ไม่เริ่มสักทีผู้ใหญ่คุยกันอยู่นั่นแหละ เราก็ตักให้ทุกคนเลยได้ไหมอาจารย์
เราตักให้
อ๋อได้ได้อันนี้ได้
เป็นเด็กนี้ทำได้ใช่ไหม
อันนี้ service ได้ service
service นะอาจารย์
มี service mind ไง
อ่าเราบริการ
เออมี service mind เออได้อันนี้ได้
โอ้โหโอเคครับ
อ่ะคราวนี้การกินเจมีอีกข้อหนึ่งนะ
ครับ
คือเมื่อกี้เราก็พูดถึงว่าการกินหอยนางรมเลยใช่ไหม
ครับ
พวกนั้นก็อันนั้นไม่ได้แล้วล่ะหอยนางรมยังไงก็ไม่ได้
ไม่ควรเลย
ต้องอย่างนี้เลยนะ X อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราต้องขีดอย่างนี้เลยนะไม่ได้เลยเออคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับธงแดงเลย
รู้จักเคยได้ยินเรื่องจี้กงไหม
จี้กงพระ
เออ
จี้กง
อรหันต์จี้กงครับ
เออพระอรหันต์จี้กงที่ท่านแบบว่าติงติงตองตองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนกับสติไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยอ๋อท่านฉันเนื้อหมา
ค่ะ ฮะ
ท่านฉันเหล้าอะไรแบบเนี้ยเออเออคราวนี้คนจีนก็ยังมีอีกข้อหนึ่งที่เขาสอนโอ้อันนี้เป็นธรรมะชั้นสูงเลยนะ
โอ้เหรอครับ ครับ
เนื้อเหล้าผ่านลำไส้พระพุทธอยู่ในใจ
ครับ
กินเนื้อกินเหล้าเข้าไปเดี๋ยวก็ฉี่ออกไปแล้วก็อึออกไป
อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณห้ามออกจากใจเลยก็คือพระพุทธ
อ๋อ
คุณกินอะไรก็ได้ไม่สำคัญนึกออกไหมอันอันนี้อันนี้ยากเลยนะอันนี้เป็นยากนะ
ครับเป็นลึกซึ้งเลย
และพี่เท่งเท้าสะเอว เท้าสะเอวเลยนะพี่เท่งพี่เท่งก็มาไปใช้นะเพราะคนนี้ใช้แล้วก็จะตะแบงไง <laughs> นึกออกไหมแล้วก็แล้วเอาข้อนี้มาอ้างไงเอ
อืม
อถ้าอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยบาปสองเท่า
อ๋อตีความผิดเพี้ยน
เออแต่ถ้าสมคนนี้มีภูมิธรรมสูงสูงเออภูมิธรรมสูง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 แล้วเนี่ย
ครับ
เคยเห็นพระไต้หวันท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่เลยนะ
ครับ
แล้วก็เชิญท่านมามาฉันอาหารแล้วไม่มีโต๊ะเจอ่ะเป็นโต๊ะแบบมีหูฉลงฉลาท่านก็ฉัน
อ๋อ
พอฉันเสร็จท่านก็นิ่ง นิ่งเลยนะเอารู้ละท่านท่านใช้ข้อนี้เลยเนื้อเหล้าผ่านลำไส้พระพุทธอยู่ในใจโอ้ยแล้วท่านงดงามมาก
คือท่านพิจารณาอาหาร
เออเรียบร้อยละ
แล้วก็เอาพระพุทธอยู่ในใจเหมือนท่านมีข้อวัดของท่านอยู่
เออข้ามี
ครับ
พี่เท่งอย่าทำนะ ทำแล้วเดี๋ยวพี่เท่งตกนรกเลยนะ <laughs>
มีอะไรที่อาจารย์อยากเสริมไหมข้อห้ามที่เขาไม่ทำกันไม่กินกันบนโต๊ะเจ
ต้องสำรวมปกติเนี่ยเ, เวลาเทศกาลเจแบบเนี้ยไม่มีโต๊ะนะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นเป็นการเลี้ยงนี่เออไม่ได้
อ๋อมันคนละคนละเรื่องกันนะอาจารย์โต๊ะจีนคือโต๊ะจีนโต๊ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่จะมาตั้งโต๊ะจีนเป็นโต๊ะเจมานั่งเรียกมาโอ้เฉลิมฉลองกันไม่มี
อ๋อโต๊ะจีนมันเฉลิมฉลอง
คือต้อง เออมันอยู่ในความสำรวมของบ้านใครบ้านเขา แล้วก็หนึ่งสำรวมเรื่องการการกินใช่ไหม
ครับ
แล้วบางบ้านน่ารักมากสำรวมถึงกับขั้นว่าสามีภรรยาแยกห้องนอนกันในช่วงนั้นเลย
โอ
อันนี้น่ารักเพราะฉะนั้นการการกินเจดีดีไม่ดีเริ่มที่จะขัดเกลาความเป็นมนุษย์ของเราให้ใจสูงขึ้นข้อที่หนึ่งนะ
้
และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมขัดเอาข้ออื่นๆขึ้นมาด้วย
ครับ
ตามขึ้นมาด้วยอย่าไปหยิบของชาวบ้านนะเออแล้วโดยเฉพาะเรื่องเรื่องผัวเรื่องเมียเอาข้อสามนี่เรื่องละเอียดอ่อนมากมันไม่ใช่แค่พูดปดอย่างเดียวนะพูดยุแยงก็ไม่ได้
อา ข้อสาม ครับ นินทา พูดเพ้อเจ้อ
พรุสวะเออเพอเจอเพอเจอนี่ห้ามเลย
โอ้โฮ ครับ มันละเอียดมาก คือสุดท้ายปลายโต่งแล้วเรื่องของการกินเจ เราต้องมองสะท้อนไปถึงจุดเริ่มต้น ก็คือการรักษาศีล
ถูก ถูก
นะฮะ แล้วศีลเนี่ยคือข้อที่คลุมใช่ไหมอาจารย์ คลุมพฤติกรรมของเราไม่ให้ไปประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดี
ครับ เป็นข้อแรกที่ทำให้เกิดพรหมจรรย์คือความเมตตา
อ๋อ
เกิดขึ้นมาแล้วพอเราไม่ฆ่าสัตว์ปั๊บเมตตาเกิดละ
อุ๊ย อย่างงี้ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่ง เจในเทศกาลเราก็กิน แต่ถ้าเกิดทั้งปีเรารักษาศีลห้านี่มันก็คือได้บุญยิ่งขึ้นไปเลย
อู้ อันนี้ส่งเยอะเลย
อาจารย์เราคุยกันมันมาก
อืม
พี่กินมันมากเลย
โอ้ยหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
พี่
เออไป
หมด
เสริมกำลังไต
ขึ้นช่ายพี่หมดแล้วนะ
ไม่เอาไปห่างๆไตก็แข็งแรง
กุ้ยช่ายเนี่ยไปแข็งแรง
ไตก็แข็งแรงแล้วไปห่างๆ
วันนี้แบบว่าได้ความรู้แบบแน่นมากอาจารย์ มันมันทำให้บางคนที่กินเจตามพ่อแม่เนี่ย
ครับ
เขาไม่รู้ความหมายแต่พอมาฟังอาจารย์เนี่ยโอ้มันมันสะท้อนกลับมาที่เรื่องของใจด้วยนะ
ครับผม ครับ
มันเห็นจุดมุ่งหมายที่กินเจเพื่ออะไร
ครับ
มาอิ่มแล้วยืนแล้ว
<laughs> กุ้ยช่ายหมดพี่กุ้ยช่ายหมด
หมดเลย
ต้องปิดด้วยขึ้นช่ายต่อ
อืม
ถามดีกว่าน้องลีได้มาร่วมรายการวันนี้ครับเรียนรู้อะไรบ้าง
คือผมเองไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วจุดหมายของการกินคืออะไรผมคิดแค่ว่างดการฆ่าสัตว์
อืม
คิดแค่นั้นแต่พอได้ฟังอาจารย์พูดแล้วมันมีลึกมากกว่านั้นอีกแล้วมันมีข้อควรปฏิบัติมากกว่านั้นอีกถือว่าเป็นความรู้ฮะถือว่าเอาไปแชร์ให้คนในบ้านหรือว่าคนใกล้ตัวด้วย
มันส่งต่อเห็นจุดมุ่งหมายจริงๆของการกินเจ
ใช่ครับ
นะฮะ
อาจารย์ครับท้ายนี้ มีอะไรอยากบอกกับคนที่กินเจ
ครับ
และคนที่ยังไม่เคยกินเจ
ครับมีคำคำหนึ่งบอกว่าน้ำเนี่ยจะไหลลงที่ต่ำ
อืม
จริงไหมคนจะต้องเดินกันไปที่สูง
อืม
คนเราจะต้องพัฒนาตัวเองนะพัฒนาฐานะนะฮะจากจนไปเป็นรวยมีกินมีใช้อย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆคนเดินขึ้นที่สูงอย่าลืมนะครับเอาใจของเราขึ้นที่สูงด้วย แล้วเราโชคดีมากที่เกิดในเมืองไทยและมีเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่เปิดโอกาสให้เราขัดเกลาจิตใจ
ครับ อืม นะครับ
ใช้โอกาสนี้ให้ได้นะครับ
ตามที่อาจารย์ได้ฝาก
ครับ
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามเลยทีเดียวครับ วันนี้ครบถ้วนทุกมิติของเรื่องการกินเจแบบถูกต้องนะครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วิโรจน์และขอขอบคุณน้องลีมากๆครับ
มาครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับอาจารย์คร
ครับ
ครับผม
ับขอบคุณน้องลีครับ
ครับ
อ่ะหยุดพักกินเจกันไหม ยังเหลืออีกหน่อยนะ
พักเพื่อพักเพื่อไปกินเจกันหน่อย
กินเจกัน
ครับ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับคุณพระช่วย